สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการฝึก การ under บอลแบบสลับแถวนะครับโดย ใช้มัธยมหญิงกับประถมหญิงนะครับในการฝึกมาดูกันว่า 50 ครั้งใน 15 นาทีเนี่ยจะทำได้ไหมไปชมกันได้เลยครับ เตรียม มัธยมมันเข้าไปชิดจัง ถอยหลังมาถอยหลังมา โด่งไว้โด่งไว้ วิ่งมาที่เอาไม้รับไม้ อย่าให้ตกวิ่งไป ตรงตรงตรง
ปัดมันเหมือนไม่ได้ปัดให้มันเบาไม่ได้ปัดให้มันแรงมันปัดให้มันเบาเลย
เฮ้ยประถมประถม
มันนะจวน
ให้โด่งไว้อย่าให้พุ่ง
เดี๋ยวบาสมาไหม บาสตอนอ่อน ปัดได้เป็นนาที
กูมันต้องให้ถึง
เท่าไหร่
เพื่อเอาผู้ชายลงคนอย่างเงี้ยวิ่งก็ตาย
ครั้งจะไม่รอด
10หรือเปล่า
ห้าไม่
5 6ไม่ได้กับกูห้าผู้ชาย
หาอาหารอะไรไม่ได้เลยผู้ชาย
เร็วเร็ว บอกดิบอก เฮ้ยประถมหายแล้ว แบ่งไปแบ่งไป
ก็พี่ดีประถมหายหมดเลย
ไปเรื่อยๆทำสถิติตัวเอง อาจจะมากที่สุด
รักของพี่มันเศร้าจังอะไรที่มีแค่นี้พี่ เองก็คงไม่รู้ว่าพี่คิดถึง
ครับ ปั่นไม่ได้เพราะมันเบา พยายามปั่นโอ้โหมันร้านเอาโหชิวๆเลย
ให้ได้ร้อยให้ได้ร้อย เอาละไปแล้วเอาละช่วยช่วยช่วย ไปไป ทำตีตัวเอง โอ้โห สำหรับคลิปนี้ครับทำเวลาใช้เวลา10 นาทีครับกับ100 ครั้ง สุดยอด